สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 7 และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมที่โรงเรียนบ้านโพใหญ่ตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยโครงการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระอนุญาตให้เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 53ซึ่งได้มีการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ประกอบไปด้วยถุงยังชีพรถจักรยานและทุนการศึกษาแก่นักเรียนพร้อมมีการจัดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เช่นการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพการรักษาทางทันตกรรมเพื่อช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลป้องกันโรคและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้ได้รับบริการอย่างสะดวกรวดเร็วทั่วถึงและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ยังมีการจัดโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขจากทุกหน่วยงานที่จะเป็นประโยชน์ในการรับบริการข้อมูลข่าวสารและการส่งเสริมอาชีพซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในอำเภอพนมไพรรวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง
การร้อยเอ็ด โครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงประมาณ 2566 และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่น
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ร้อยเอ็ด อัชราราชบุรี รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด
อันนี้อยู่ฝั่งหนึ่งอันนี้อยู่ฝั่งหนึ่ง
ตุระซอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด
เราจะต้องไปถ่ายฝั่งนู้น
ในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ตามกระผมดังนี้ เราคนไทย
เราคนไทย
ต้องรู้คุณชาติ
ต้องรู้คุณชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์คนไทย
เราคนไทย
ต้องปฏิบัติตน
ต้องปฏิบัติตน
อยู่ในกรอบของกฎหมาย
อยู่ในกรอบของกฎหมาย
และยึดหลักความสามัคคี
และยึดหลักความสามัคคี
ความ
ต้องช่วยกันป้องกัน
ไม่ให้
ทำลายคนในชาติ
เราจะร่วมมือกัน
เราจะร่วมมือกัน
ป้องกันและ ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ด้วยชีวิต
ด้วยชีวิต
14 หมู่บ้าน ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ 5 การใช้สมุนไพรไทย 4. กิจกรรมตรวจคัดกรองการประกอบด้วยสมาชิกพอสวที่เป็นแพทย์
เอง หลังจากที่พระองค์สวรรคตเมื่อปี 2538 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ต่อจนพระองค์สิ้นพระชนม์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสว สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อ แสดงถึงความจงรักภักดี ในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ประกอบกับจังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระอนุญาตจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ
เด็กก่อนวัยเรียน ตั้งแต่ที่อายุแรกเกิดถึง 6 ปี ฐานะค่อนข้างที่ยากจน ต่อมาในปี 2536 สมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณา รับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ในพระราชูปถัมภ์โดยพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดแผนออก
โอ้โอ้ยเอายิ้มก่อนครับผม เอามากล้องด้วยครับลูกครับ โอเคครับยิ้มด้วยครับยิ้มด้วย
ก่อนสำหรับ โฆษณาเด็กหญิงพิชาพรธีระโรจน์ในที่สุดั
ขอบคุณคร บ
อุปถัมภ์
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับทุนการศึกษา นะครับมารับมอบจำนวน10 คนนะครับจาก
นะคะจะเป็นการมอบยาพระราชทานมูลนิธิคอสวจำนวน 20 กล่องโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ค่ะ
ครับ
ครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ มอบนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับร่วมมอบนะครับ
ค่ะคนที่มีบัตรค่ะคนที่มีบัตรสีส้มนะคะ
แก่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และแม่ทัพมหาดไทยนะครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอพนมไพร ท่านดารณีบุญลา รับเป็นทุนการศึกษานะครับจากผสอ.อำเภอพนมไพรนะครับจำนวน 5 คนนะครับนักเรียน รับจักรยานนะครับจากชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะขอขอบพระคุณชมรมแม่บ้าน
อันนี้ว่าจะไปขี่กับขึ้นพานนะครับ ครับผม โอ้อันนี้ นะครับ จะไปเยี่ยม พบปะพี่น้องประชาชนของเราตอนนี้นะครับ
การรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวตำบลบัวใหญ่และอำเภอใกล้เคียงนะครับที่ ให้เกียรติกับท่านด้วยครับผม ครับ พร้อมกับคนนะครับสามารถตรวจนะครับเอ็กซเรย์ปอดให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อตรวจ เบื้องต้นเป็นเชิงลึกของเกี่ยวกับประชาชนเข้ามาตรวจได้เลยนะครับ ท่านผู้ว่านะครับในการตรวจเยี่ยมนะครับในจุดตรวจคัดกรองทางโลกแห่งนี้นะครับ รถโมบายนะครับเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับก็เอ็กซเรย์โมบาย ทีมงาน ของอสว.
การทางการแพทย์นะ
มองกล้องเยี่ยมเราเยี่ยมฝั่งนี้ อ๋อเยี่ยมมาแล้ว
ครับเหลือ ฝั่งนี้เยี่ยมหมดแล้วครับ เหลือแต่
นี่100 บาท
ไม่ต้องต่างทางว่าการ
นี่แจกซิมฟรีใช่ไหม
ซิมฟรีครับเสียตังค์รายเดือนเอา
ใช้ฟรีเดือนละ100ครับ ไม่ต้องเอากลับนะมอบให้เด็กพิการ
แล้วก็ถ่ายรูป ไม่พอมาเจอมาถือด้วย เพราะว่า การร่วมกัน ได้แล้ว
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกาณห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายไพโรจน์จิตจักรปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยที่ประชุมได้รายงานผลการยกระดับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ ของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอทุกแห่ง พร้อมทั้งวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหายาเสพติดและจะทำข้อมูลด้านการข่าวตลอดทั้งการรายงานผลการดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดหารือการประเมินภาษีการเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและหารือการของดเรียกเก็บหรือขอลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ